นะครับ วันนี้มาติดแอร์ให้ลูกค้าครับ อันนี้เราก็ใช้ท่อเก่านะครับ แต่เราจะล้างท่อนะครับด้วย F11 นะครับเนี่ยตัวนี้น้ำยาละลายล้างระบบนะครับ เดี๋ยวเราแกะก่อน ปล่อยสายไล่อากาศออกครับ แล้วก็ปิด ต่อไปเราก็จะเอาน้ำยานะครับ น้ำยา R32 นะครับ ของระบบมัน ไล่ระบบอ่ะเดี๋ยวเขย่าไปนี่ เนี่ยเอาท่อเอาขวดมาใส่นี่ มาไหม แล้วอันนี้อะไรเห็นไหมตะกอนที่ล้างระบบออกมาครับ นี่คือท่อเราไม่รู้ว่ามันสกปรกไหมเราก็เลยต้องล้างก่อนครับ เพื่อให้แอร์ทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ โอเคเดี๋ยวช่างดุ่ยจัดให้ครับ อันนี้ล้างระบบเรียบร้อยแล้วครับบ๊ายบาย